อุ้ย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 เหมือนเขา service แฟนคลับ
มึงพูดแค่เขาพลาดมันปังตรงที่ว่าเมื่อกี้มันดูทำหน้าไม่สนใจแต่แบบอย่างเงี้ย
เลยเหรอ ที่มันพูดว่าเลยเหรอ คือมึงผลักมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ในภาพช้าหน่อยค่ะ เลยเหรอ ไม่ใช่ ต้องย้อนอีนี่สิ
เลยเหรอ
เลยเหรอ
แฮชแท็กของเขา
เลยเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะครับอยู่กับพวกเราสองคน
สวัสดีค่ะ นะ
อุ้ยโซฟาฆาตกรดีดอก <laughs> ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเทศกาลของบอลยูโรสองพันยี่สิบ
ใช่
ซึ่งตัวเสื้อเป็นญี่ปุ่น คือจริงๆแล้วว่ากระเทยอ่ะมันเชียร์อยู่แล้วแต่ปกติมันเชียร์อะไรบ้างนางงาม
เออ วอลเล่ว่ายน้ำอุ้ย
อุ้ย ดูไว้หนัง
ฉันลืมตัวเลยลืมตัวเปล่า
แต่ปกติแล้วว่าเราก็ไม่เคยจะมานั่งแบบดูฟุตบอลแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบเทศกาลฟุตบอลยูโร
เออ
สองพันยี่สิบ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะหาทำซะหน่อยไหมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดกระเทยมารวมตัวดูบอลอ่ะจะเป็นยังไง
จะยังไงเราไม่มีแค่สองคนวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยเด้อ
อุ๊ยจริงเหรอฉันไม่อยากให้มันมา
นั่นคือ นั่นคือนักบอล
เอาหนึ่งทีมที่รออยู่ข้างหน้า
เอา ใช่
เธอ
ไม่ใช่เรามีแขกรับเชิญพิเศษจะโดนหมายเลขลบหนึ่งเราเอง
อุ้ยกูมาได้ตรงนึงซึ่งมันยืนรอหลังกล้องแล้วมันมันใช้กูบอกว่าอ่ะซีนต่อไปภูเขาเธอต้องเชิญคุณเก้งเพราะฉะนั้นเรามีอีโก้
เออไม่ ในการสั่งเราไม่เชิญ
เดี๋ยวเราดูบอลกันเลยค่ะ
มาดูสองคน สนุกมากเลย
ไม่ได้ต้องเชิญ
เอา ขอเสียงปรบมือต้อนรับไม่ขอเสียงปรบตีนต้อนรับคุณเก้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
งั้นพวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเธอเธอฉันอยู่ข้างล่าง
อ๋ออ๋อสวัสดีค่ะ เธอเธออีรอดอยู่ตรงนี้เธอ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสี่คนมารวมตัวทำอะไรกันคะเธอมันมันเป็นพิธีกรปะ
ดี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะยังไงบุญรอดวันนี้
มาเชียร์บอลอยู่นี้
ใช
อุ้ย
ต้องมา
่ ก็อย่างที่พวกเธอชวนฉันเลยว่าอยากดูบอล
ฉันไม่ชวน
ฉันไม่ได้ชวน
เอา
ให้เธอเด้อ
แล้วใครชวน
เธอขอเธอขอที่จะมา
ขอละให้ให้ให้คุณเก้งมาล้างแขนเอาแต่เขาก่อนชนะ
ขอมาหน่อย เอา เธอมันตีฉัน เธอแต่ว่าก่อนที่เราจะดูฟุตบอลกันเนี่ยมันต้องมีการแบบว่าเติมพลังใช่ไหมเพราะว่าการเชียร์เนี่ยมันแบบมันมีความแบบว่าใช้ energy
ใช่ไหมเธอ
ได้
เฉลยไม่ใช้
ไปเลย
เฉลยแบบพอบอลมาปุ๊บ
นั่งนั่ง ที่นั่ง
ออกไม่สุด
ไม่อ่อม
ไอ อันกลมๆกิ้งๆอยู่คืออะไรวะมึง
เอามึงจะดูไม่เป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ทำไมเขาไม่ใช้มือเล่นวะเธอ
แบบ กระเทยเล่นบอลอ่ะมึง เหนื่อยอ่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะพวกเราก็น่าจะมีเบสิกการดูบอลมาบ้างปะ
ฉันรู้ว่าไหนคือบอล
อันไหน
ที่มันเป็นแบบเสาสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วมีตาข่าย นั่นแหละ
นี่สีแดงๆดูดูหรือแดงๆ
อ๋ออันนั้นมะเขือเทศหรือเปล่า
มะเขือเทศในพิซซ่าสิบเอ็ด สิบสอง
อุ้ย อุ้ยเจ็บ
รู้เรื่องบอลหรือเปล่า
อะไรนะ
รู้เรื่องบอลไหม
ฟังไม่รู้เรื่อง
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องบอลอ่ะให้เรามาแบบว่า
แปลภาษา
แปลก่อน
ฉันหิวอ่ะ
เอา ไม่แต่ว่ามันมันจำเป็นที่จะต้องมีแบบกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เออ
เฉลยคนดูบอกไม่ใช่ค่ะต้องเดินด้วยเท้า
ไม่ฉันเบื่อ
ก็คือเราก็จะสั่งรองเท้าค่ะ วันนี้นะคะเรามีแอปพลิเคชันที่จะแบบว่าเติมเต็มการเชียร์บอลให้สนุกสนานแล้วก็มีพลัง
ยิ่งกว่า
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะดูบอลหรือไม่ดูบอลหรืออยู่บ้านหรือทำอะไรก็สั่งมากินได้
มันคืออะไรเธอ
มันคือ สิบเอ็ด สิบสอง Delivery App นั่นเองค่ะเปิดเลย
มาเลยฝั่งดีกว่าอยู่เลย
อุ้ย
ยิ่งกว่า
แต่ดูซิมาทุกคนดู เอาพิซซ่าเธอเอาหน้าชีสแล้วก็เอาหน้ากุ้ง
มีขอบอะไรบ้างเธอ
มีขอบ
น่าจะ
ขอบทอง
มา
อุ้ยขอบสนามเธอเป็นชายแท้
อุ้ย
มีพิซซ่าแล้วหนึ่ง
มีสปาเกตตี้หนึ่งนะนี่นะ
อ่ะถ้างั้นเอาแค่นี้ก่อน
เอาก่อนนะ
เอาเลยป่ะ
ฉันอยากกินไก่เธอ
บนช้อนไหม
บอลสันได้
ไม่มีเลย
มีใช่ไหม
ฟิวเก่าเหรอ
ฟิลกาวเธอ
แล้วก็ไก่ไซส์ L ไหมไซส์ L เนาะ
แต่ฉันอยากกินเป็นไก่วรายุทธเธอ
อุ้ย ฉันจะกินเป็นไก่บุญรอด
อุ้ย
อันนั้นหมา
อีกแล้วเหรอ
มาตลอดเลยอ่ะ
พิมพ์ก่อนให้ดาวก่อน
อ่าพิมพ์ feedback หน่อยพิมพ์สลวนมากอีดอก
อีกอันนึงเอาขนมปังไหมเธอ
บ้า
อุ้ย
สโคน
บุญรอดมันชอบกินอะไร feel
สโคนใช่ไหมอุ้ยเบสทอล์กเบสทอล์กนี่
อันนี้มีอยู่ได้อ่ะสโคนหนึ่งสโคนสอง
ประมาณนี้
ได้
แล้วเรามาเชียร์บอลกันก่อน
ได้
ได้ เพราะว่าขนาดบอลเขายังมีเป็นครึ่งครึ่งๆเลยเธอ
ใช่
บุญรอดก็มีเป็นครึ่งครึ่ง
ครึ่งตัว
ครึ่งจิตวิญญาณ
ครึ่งผีครึ่งคน
เอา บุญรอดต้าบอกว่าไม่ใช่ ฉันผีร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแต่มันไม่ใส่โค้ดมันมีโค้ดไหม
เธอนี่พิมพ์เข้าไปว่า G O A L สิบเอ็ด สิบสอง
โกสิบเอ็ดสิบสองค่ะทุกคน
ก็คือโค้ดเนี่ยเธอจะได้ส่วนลด ห้าสิบบาทด้วย เมื่อเธอสั่งครบ สองร้อย บาท
ยิ่งกว่า
เยอะมากเลย
ใช้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะเธอ
วันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม
ยิ่งกว่า
เธอแล้ววันนี้มันจะมีนัดอะไรบ้างอะเธอ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เธอโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์สั่นแน่เลยอะ
แต่โทรศัพท์อยู่ตรงนู้นเลย
ฮัลโหลครับ ได้ครับดึกสีเทาครับผมเดี๋ยวลงไปครับ
เธอตดเหรออุ้ยอุ้ยเธอตดไม่ให้เราได้คอนเทนต์เหรอ เธอแล้วลิฟต์ยังไม่ถึงชั้นเราเลยอีกเยอะมากเออช่วยด้วย ปกติถ้าเป็นดาราคนอื่นอะเขาจะบีบน้ำตาสั่งได้อะไรเงี้ยตดอีดอก
โอ้ย
ขอบคุณมากคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปส่งด้วยนะคะ เธอมาเร็วมากยังไม่ได้สั่งเลย
เอาสั่งแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
อร่อยมากเลยครับ
ยังค่ะขอบคุณนะคะ
แอปอะไรเนี่ยพวกเธอ
สิบเอ็ดสิบสอง Delivery ค่ะเธอ ยิ่งกว่า
โอ้ยเยอะมากคุณแม่
พร้อมเชียร์บอลแล้วเธอ อืมยิ่งกว่า ยิ่งกว่า
double cheese คุณแม่ขอบกุ้งเธอ
ยิ่งกว่าวิขอบ
มึงก็ยังอยากจะเป็นกุ้งเนาะ
ยิ่งกว่า
โอ้อันนี้ของฉันนะฉันกินอันนี้
ได้อุ้ย
เออ ก็ได้มาคุณแม่ ถ้าฉันไม่ได้กินภายในห้า
สี่
สามสองหนึ่ง
ไม่ต้องกินแล้วเลย
ฉันจะปลุกมันด้วยหนังไก่ทอดบอนชอน
ยังหนังไก่ทอดเดิม
อุ้ย
เธอฉันเหมือนอันนี้เลยอ่ะที่แบบงูอ่ะที่
ดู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 ซามินามินาเอเอวากาวากาเอเอ
นี่บอลยูโรค่ะ
พอมันส่งเร็วมันก็ยังอุ่นอยู่เนาะอาหารก็ยังอุ่นอยู่เลย
ถ้าขอเล่าได้ปะฉันเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยนะตอนประถมตอนนั้นอ่ะคือครูให้เรียนอะไรก็เรียนได้นึกออกปะก็คือแบบให้ตีแบดก็ตีได้ทำอะไรทำได้หมด
ยกเว้นอย่างเดียวที่ทำไม่ได้ก็คือสวยเอา
เอาอะไรนี่นะ มึงกูตลกมากคือกูอะตอนประถมใช่ปะคือเขาคัดตัวนักฟุตบอลกันไปอะไรอย่างเงี้ยโดนเรียกตัวค่ะแล้วคือกูเป็นคนที่เหมือนแบบเขาบอกว่ากลัวไม่กลัวบอลอะไรเงี้ยเวลาแบบใครมาแบบหน้ากูแล้วแบบเข้ามาแดนตัวเองอะ สู้เตะยิ่งกว่า
โอ้ อะไรเยอะยิ่งกว่า
น่ากลัวมาก
คือฉันน่ะรู้สึกว่าแบบการที่จะทำให้อีลูกเนี่ยเข้าไปในโกลโดยที่ฝ่าคนอีกสิบกว่าคนน่ะมันยากมากเลยนะ
ฉันทำได้เอา คุณเก้งมาต้าน
ต้านเหรอ
อ๋อ
เธออันนั้นไม่เกี่ยว
มึงไม่โดนมึงไม่โดน
แล้วมึงอยู่ไกลสุดเลยมึงโดนแรงสุดเลยเหรอวะ
มันตายแล้วทุกคน
เย้ เป็น challenge
มือเขาแล้ว
มึงดูบอลเนี่ยไม่ได้ดูหนังผี
เขาเคยเห็นคนที่เป็นโกอ่ะเขาวิ่งออกมาเตะบอลในสนามด้วยนะ
ได้ทำได้เธอเขาสามารถวิ่งออกมาได้เธอก็คือถ้าสมมติว่าเขาวิ่งออกมาแล้วเขาแป๊กเตะไม่โดนบอลอ่ะโกก็จะวางคือก็สามารถวิ่งไปเตะได้ชิวๆเลย
เด็กโรงเรียนชายล้วนเนี่ย
บ้าง
เธอแต่ว่าฉันว่าบุญรอดเนี่ยมีคุณสมบัติอันนึงที่เป็นเหมือนเหมือนบอลนะ
คือ
หน้าเตะ แล้วคือตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนแบบมือมีสองมืออะแต่ว่าหยิบไปทั่วเลยอะ
กิน มือกินตาดู
ปากต้องด่าเพื่อน
ตาดูหูฟังปากกินปากด่าด้วยเราจะจมูกไม่หายใจ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะ
อุ้ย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 เฮ้ยหรือว่าเวลาเชียร์จริงๆเราต้องแบบจับมือแบบนางงามวะ
อ่ะฉันเชียร์ทีมหนึ่งเดินเชียร์ทีมหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
จับมือแบบ social distancing
แต่พอแต่พอจบงานปุ๊บเรามากอดกัน
พี่บุญรอด
เขาแปลโซนกันดีมากเลยเนาะเวลาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเธอถ้าเป็นกระเทยลงไปเล่นอ่ะการแปลโซนของเราคือวิ่งเนี่ยแปลแปลเป็นแบบเหมือนลีดอ่ะพอวิ่งวิ่งไปแล้วแปลเป็นลีด
พวกเธอสังเกตไหมว่าเวลากระเทยเล่นบอลอะลูกบอลมันชอบเข้าหาหน้ากระเทย
จริงผู้ชายเล่นไม่เคยโดนบอลอัดหน้านะแต่ถ้ากระเทยเมื่อไหร่อะ
ความ
อยากให้เราเล่นฟุตบอลบ้าง
มันเล่เด้อ
อีนี่มีบอลเล่อย่างเดียว
แล้วเป็นบอลเล่วอน
มึงแต่สิ่งที่เคยทำได้ดีมากเคยรู้ป่ะแบบเวลาดูบอลอย่างเงี้ยอ่ะมีคนล้มใช่ไหมก็เธอจะวิเคราะห์แล้วการแสดงหรือเรื่องจริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แสดงเยอะ
หรือเปล่า
โกงโกงโกง
เฉลยไม่ใช่บอลเป็นแม่ค้า
เหมือนเขา service แปลงผัก
นี่เขาแค่เขาพลาดมันปังตรงที่ว่าเมื่อกี้มันดูทำหน้าไม่สนใจแต่แบบอย่างเงี้ย
เลยเหรอ
ที่มันพูดว่าเลยเหรอคือมึงผลักมันแรงขนาดนั้นเลย
แล้วก็ไม่ต่อ
ไหนภาพช้าหน่อยค่ะ
เลยเหรอ
ไม่ใช่ต้องย้อนอีนี่สิ
เลยเหรอ
เลยเหรอ
แฮชแท็กของ
เลยเหรอ
คือมันมี acting จริงๆนะเว้ย
อืม
ที่ฉันบอกว่าฉันเป็นนักบอลใช่ป่ะตอนที่ฉันประถมอ่ะโค้ชเขาบอกเลยนะเว้ยว่าถ้าเกิดสมมติเขาแบบเสี่ยวเราอะไรทำไม่โดนอ่ะให้ล้มเลยเพราะมันจะเป็นข้อได้เปรียบของทีมเรา
อีดอกเราโค้ชมันอ่ะชื่อว่าครูเงาะ
เอา
เธอขับเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วอ่ะ
อืมเอาแล้ว
มึงทำไมเขาเตะเขาเราไม่ดีใจวะ
เธอ
ถ้าเราไม่เข้าใจว่า
เธอพิซซ่าคอมพานีจะหมดแล้วว่า
นี่แม้แต่สิบสอง Delivery อ่ะเธอเขามีอีกหลายร้านมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ควีนเบอร์เกอร์เบรดฮอลซิสเตอร์มีเยอะมาก
จะลองกินสเวนเซ่นดีกว่า
เพราะว่าเรากินเรากินข้าวแล้วต้องมีอะไรตบปาก
ใช่ อี พี นี้โอริโอเป็นเหยื่อนะคะเพราะใกล้ภูเขามากเลย
มา แต่ช็อตเมื่อกี้ก็คือภูเขาก็คือแบบโยนมาเพื่อตบเองทันที
โยนเองตบเอง อะไรเองมีหน้าที่แค่เป็นเหยื่อนะข้างๆแล้วรออย่างนี้
พวกเรามาชนไก่กันดีกว่า มาสองสาม
เอาเอา
เอา
เอา
มึง
เอา
เอามีคนตายแล้วค่ะทุกคนเย้
คือบีฟกันว่าให้ชนไก่แบบไม่โดนดอกแต่สี่คนเสียงสู้ไปทางเดียวกัน
เธอการเป็นโกมันกดดันเนาะหมายถึงว่าแบบถ้าเกิดสมมติบอลมาหน้าประตูตัวเองแล้วอะ
แต่มันก็ต้องรับผิดชอบกันทั้งทีมแหละเธอผมว่ากองหน้ากองกลางกองหลังก็คือมีหน้าที่เพื่อป้องกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ากองสั่นนะเธอ
แต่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 
แต่แต่แต่ แต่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 
ไม่คือกองคือกองหลังอ่ะเป็นแนวรับ
อ่า
กองกลางก็เป็นโบส
ต้องสารอ่ะ
กองใส่ก็ส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอ
ถูกต้องมาก ถูกตาม
ผิดผิดส้มตำต่อไปนี้จะอ๋อคนละส้มตำเลยถ้าเกิดพูดคำว่ากองสั่นเมื่อไหร่อ่ะอีเดียวมึงมีพูดแล้วนะ
เนี่ย
ลองปัง
ปังตึงตึง
ตึงตึงตึง
ร้องเราไม่เป็นอ่ะ
ลองเรา
ตึง
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ มึงกูบอกแล้วสุดท้ายอ่ะกระเทยอ่ะพอดูบอลเราสิ่งที่มันจะทำก็คือเต้นสันเป็นลีดอุ้ยฉันเคยเป็นลีดเธอเคยเป็นไหมเคยเป็นลีด
จริง พวงลี
เธอเป็นพวงหลีดเหรอ
เออ
คนเดียวเลยเหรอ
อุ้ยเธอฉันอยากรู้ด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนผู้ชายอ่ะแล้วการสอนลีดหรือการแบบออกแบบท่าเต้นการคิดโชว์อ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออ
ของฉันลีกกีฬาสีอะส่วนใหญ่ก็คือพวก แอล จี บี ที อะสามารถเป็นได้แต่มันก็จะมีบ้างบางปีที่แบบว่าผอที่เขา
เออ
strict กับเธอคิดดูเราจัดโชว์กลางสนามบอลเลยนะกำลังเต้นเต้นอยู่เธอโชว์โชว์อยู่ปิดเพลงไม่ให้เต้น
เอา
ดับเพลงเลย
ได้เลย
เราขึ้นเป็นเพลงใหม่ Girls bring the boys out Girls bring the boys out
ไม่ไม่ พอพอปิดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนเงียบใช่ป่ะแล้วพอขึ้นมาดีเจ
คุณแม่ก่อน
put it back on
รักเธอสะละเง
มือ
หรือว่าจริงๆแล้วว่าเราจะต้องรณรงค์ความแบบ bring the boys out มากขึ้นด้วยท่อนที่เลิศที่สุด
บอยสาว
Go bring the boys out.
Girls bring the boys out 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 Girls bring the boys out
กูเริ่มจะหาคีย์ว่ากูจะสู้ได้แค่ไหนแต่กูว่าหูอื้อตั้งแต่ยันแล้วกูเลยจับคีย์ไม่ถูกแล้วตอนนี้
แต่นี่ก็เป็นเกมที่ยากเหมือนกันนะหรือว่าใครที่ลองน่าจะได้กินพิซซ่าชิ้นสุดท้ายเอาหน้าใครแอบกินหน้า
พี่ดอกไม่มีใครสังเกตตรงไหนว่าใช้ภาพ flashback อะ
ไฮไลท์ฟุตบอลไฮไลท์
จุ๊บกุ้งเหรอ
จุ๊บกุ้ง
ไม่สั่งเลย
สั่งเพิ่ม
แต่ว่าสั่งแป๊บเดียวเขาก็มาส่งแล้วเธอ
เซตสองมาแล้วจ้า
โอ้ยอยากกิน
กินข้าวต้องกินหวานซิสเตอร์ นี่ แอปเปิลแคนเบอรี่เชอร์เบตผู้ชอบมากกับอันนี้ของพี่โอม
มอคค่ามันฝัดเธอ
เออ recommend นะคะอร่อยมาก
อะไรนะ
Deep fried อามาเอบิ shrimp เธออันนี้เบอร์เกอร์จากเบอร์เกอร์คิง
แล้วอันนี้มีอันฟิล์มมะม่วงเหรอแม่
ใช่เป็น feel มะม่วงเพิ่งออกใหม่มะม่วง Delight
อุ้ย
เอาพรุ่งนี้
อุ้ยเนี่ยเธอเป็นไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊
เธอแต่เขาอ้าปากก่อนเลย
เธอแต่เขาวิ่งกันเร็วมากเขาวิ่งกันเป็น เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะพวกเนี้ย
ทำไมเขาไม่ไปแข่งวิ่งเขา
ไม่แต่เขาวิ่งเร็วจริงๆลองนึกภาพดิว่าความเร็วสองความเร็วพุ่งมาชนกันอย่างเงี้ยแบบแค่เสียดสีกันนิดเดียวอ่ะก็คือกระเด้งแล้วอ่ะขนาดผลักกันแค่เบาๆอย่าง
นอกจากมาชนกันแล้ว
เฮ้ย
เลยเหรอ
ผิดคน
มึงทำแบบนี้ทำไม
กูสามารถทำอย่างนี้ก็ได้ กระเทยมันชอบกันจริงเลยมึงแต่เอาจริงป่ะรู้สึกว่ากระเทยอ่ะไม่ต้องรอให้เทศกาลนางงามอ่ะเขาก็รวมตัวกันได้กระเทยดูบอลมันก็มีแบบ
มันก็จอยมันก็จอย
จอยเนาะหาพูดอะไรไปเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันเลยหรอก
เขาเก่งนะคือเขาใช้เขาใช้อกแบบรับบอลแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงให้บอลอ่ะมันลงมาแล้วก็แบบเตะต่อแบบ
เพราะเขามีร่องอกที่เป็นแบบ เหมือนกับมะม่วงร่องอก
กูไม่แก้ด้วย เสียเวลาเลย
แหมเสียเวลาคลิปเฮียเนมนะมึงไป yellow อีโต้
เทศกาลบอลแบบนี้เธอเชียร์บอลสนุกกินจุกทุกแมตช์ยิ่งกว่า
จริงเธอฉันกินไม่หยุดเลย
จริงถ้าเกิดสมมติดูตั้งแต่แรกคือไม่มีปากว่างเลยนะ
จริง
นอกจาก
ว่าด่า
ด่าก็ต้องด่ากินก็ต้องกินเธอแต่มันปังตรงที่ว่าแบบเราสั่งในแอปเดียวแล้วมันได้ร้านอาหารที่เยอะมากเมนูที่เยอะมากอะไรอย่างนั้นเลยนะคะจาก สิบเอ็ด สิบสอง Delivery Application เธอคือฉันเป็นคนที่กลัวการสั่งไอติมมากเว้ยแบบกลัวแบบสภาพมันจะไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนกินที่ร้านเลย I love
ซึ่งเธอเคยกินที่ร้านปะ
ไม่เคย อะไรอร่อยอ่ะเนี้ยเหมือนบิงซูเลย
มันคือบิงซู
อุ้ย
แต่ต้องเติมมันลงไปโอ๊ย
เธออันนี้คือบิงซูอะไรนะ
mango mango บิงซู
mango
อีโต้บิงซู
หยุดอีนี้หยุดเลยนะ
เดี๋ยวนี้มันสามบาทห้าบาทแล้วหมดแล้ว
บิงซูอร่อยมาก จริง
แค่นี้เหรอ
แต่ทุกคนก็มองอย่างคาดหวังว่ามันจะต่ออะไรสักอย่างนึง
ไอ้บอกเลย
ที่แบบการเป็นกระเทยอ่ะแบบแค่มึงจะทำอะไรบอกว่าอร่อยอ่ะคือเพื่อนต้องคาดหวังแล้วมันก็
คาดหวัง เหมือนมันไม่จบประโยคอีดอก
คาดหวังมุกเลยเธอ
เอาจริงป้าเหมือนมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนแบบเป็นตัวเชื่อมให้เพื่อนแบบทุกเพศทุกวัยอ่ะมาอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะ
รักดีกัน
ถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดีเกินไปอ่ะก็ให้นัดมาดูบอล
เออ
แล้วบอลมันมีทุกฤดูเลยป่ะเธอเธอว่า
ก็คงจะคล้ายๆกับชิงช้าสวรรค์ contest อะเธอคือน่าจะมีฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อน
มีแต่เอแต่บีแต่ซี
ใช่
อีดอกบอกพอแล้วเดี๋ยวอ้วนแล้วรู้ตัวมัน ชาติไหนมันจะอ้วนวะแขนแค่นี้เมื่อไหร่จะอ้วน
อุ้ย
อุ้ย มันลายกับคุณเก้ง
เยอะมาก
อุ้ย
ดี
บล็อกคุณเก้งลายกับกู
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ได้เวลาขึ้นบาร์บอร์ดแล้วไง
เดี๋ยวเรามีเวลา
เขามีการวาดกราฟวาดเธอ
เร็ว จบแล้ว
ซึ่งตอนนี้ผลแพ้ชนะคือไม่ได้สนใจเวอร์กระเทยอ่ะ
ไม่ไม่ ใครชนะวะ
โอ้ยหิวอ่ะ
อ่ะสั่งอีกรอบนึงค่ะ
โอ้ย ไปไปดีเด้อ
สิบเอ็ดสิบสอง Delivery
สิบเอ็ดสิบสองเดลิเวอรี่
เมื่อกี้แบบบอลจบไปแล้วบอกเลยว่าปลื้มจิตเล่นดีมาก
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่
บอลเลี้ยวบอลอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นไทเกอร์วูดเธอ
ห้านาทีครับเลย สมรักเล่นดีมากเลย
ไม่ใช่
อืม
คือคนคาดหวังกูแล้วล่ะ
กูรอดแล้ว
อ่ะสรุปสิ
โอเคเป็นยังไงบ้างวันนี้ดูบอลเป็นยังไงบ้าง
อิ่มมาก
อิ่มมากจริงเอ้า
ยิ่งอีดอกถามเรื่องบอลก็เลยบอกว่าอิ่ม
อิ่มดูอิ่มจริง
แต่อิ่มจริงเพราะมันเยอะมากเราสั่งมาแบบหกล้านมั้ง
ใช่เราเราด้วยโค้ดมันอะเธอทำให้แบบยิ่งลดอีกอะไร
ใช่ เออ
ใช่คือเพื่อนๆนะคะที่จะดูบอลในเทศกาลบอลช่วงนี้หรือว่าจะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อย่างเงี้ย
เออ
สามารถสั่งอาหารได้เลยนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง Delivery มาส่งเร็วแล้วก็อาหารเยอะมากมีร้านให้เลือกเยอะมากที่สำคัญมีโค้ดด้วย
จร
ใช่ก็คือคำว่า
ิง
go
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
สอง
นะคะลดห้าสิบบาทเมื่อสั่งขั้นต่ำสองร้อยนั่นเอง่
ใช
ใช้ได้ถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะอย่าลืม
คุ้มยิ่ง
โดยเฉพาะเทศกาลบอลยูโรในปีนี้เนี่ย
อืม
เชียร์บอลสนุกกินจุกทุกแมตช์ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าทุกแมตช์ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
น่าจะกันแบบเลย
ยิ่งกว่า
เมื่อวานนั่นแหละเอ้า
เอา
เอา
ย้อนเวลาเหรอ
ทำไมนะ
ฉันย้อนคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวมันเดียว
ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้ภูเขา Channel กับคุณเก้งทำอะไรด้วยกันอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แต่แต่ขออย่างเดียวอยากเลยอยากคอมเมนต์เลยจะดีกว่าคุณรอฝากช่องทางให้หน่อย
จริง ได้ก็ฝากช่องทางคุณเก้งด้วยนะเอา
ขอบคุณค่ะ
พูดเลย
อ่ะเดี๋ยวฉันฝากให้ดีกว่า
ได้
อ่ะในฐานะที่มาเยือนช่องภูเขาอีกหนึ่งครั้งเลยก็อยากจะขอบคุณน้องๆอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็
อ่า ไอ้น้องมึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องด้วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
แล้วก็โหลดแอป
เออ
สิบเอ็ด สิบสอง มาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณปริเช
ยิ่ง
อ้าว
ชื่อลับ ชื่อลับ
ตัวละครลับยิ่งกว่า
ตัวละครลับรหัสร้าย
ก็นั่นแหละติดตามพวกเราทั้งสองช่องแล้วก็อย่าลืมกดีโหลดนะคะแอป
ด
สิบเอ็ด สิบสอง Delivery จะทำให้แบบว่าวันหิวหิวนั้นได้อิ่มแล้วก็คุ้มแล้วก็สนุกด้วยอย่างแน่นอน
ส่งเร็วปลอดภัยด้วยค่ะ
สะอาดด้วยอ่ะ
เราชอบมาก happy โอเคนะคะวันนี้ก็สี่คนของเราขอตัวลาไปแล้วเพราะว่าต้อง เก็บขยะล้างจานนะคะ
แล้วก็กลับมาดูบอล
บอลเล่วอน
<laughs>
โอเคโอเควันนี้
ลาไปแล้ว บ๊ายบา
อุ้ยอุ้ย
ลงมาสิบเอ็ดสองเดลิเวอรี่แล้วบุญรอดตดในลิฟต์ทุกคนช่วยด้วยแล้วยังชั้นสามอยู่เลยยังไม่ถึงชั้นหนึ่งอ่ะ เออช่วยด้วย
เฟกนิวภูเขา
เธอตดฉันใส่ไม่ทันเมื่อกี้เธอตดจริงๆอ่ะ เธอฆาตกรฉันอ่ะ
ว้าวคันเธอมันแบบว่าดูบอลสนุกกินจุกทุกแมตช์ด้วย
ครบครันฉันรู้ก็คือเก้าเดือน
ตอนนี้เธอน่าจะสิบแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ฉันอ่านไม่ไหวแล้ว
เธอต้องรีบไปทำคลอดแล้วตอนนี้ห้องน้ำฉันว่าง